สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาชมร้านครับ เปิดแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวจะพามาชมครับว่ามีอะไรบ้าง ขนมจีนบีบสดเราอันนี้ก็ ไข่ลูกไข่ข้าวนะครับทุกคนนี่เขาก็จะเป็นตัวอย่างนี้เลยนี่ ครับ อันนี้เขาเรียกไข่ลูกนะครับ อันนี้เขาเรียกไข่ข้าวครับเนี่ย อันนี้ร้อนๆเลยครับทุกคน ใส่เตาด้วย มีเตาด้วยครับ ต่อไปครับก็จะเป็นผักนะครับทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าผักอย่างนอกภาษาอีสานผักเสริมครับ ภาษาไทยบ่าวพีไม่รู้นะครับ แล้วก็ <coughs> มีผักเสริมแล้วก็มี ผักซอย นี่ครับ มาดูน้ำเราครับ ปั๊บ นี่ตีนไก่นะครับทุกคน อันนี้ตีนไก่ แล้วนี่คือน้ำยาป่านะครับทุกคน ดูใกล้ๆครับ นี่น้ำยาป่า แล้วก็น้ำกะปิ น้ำกะปิสีเข้มมากเลย อันนี้น้ำปลาร้าต้มใหม่ๆเลยครับวันนี้ ใหม่ๆเลย มีน้ำตาลนะครับ มีพริก สด พริกสดปั่น แล้วก็ผงชูรส น้ำปลา พริกปั่น พริกแห้งนะครับ ปั่นพริกแห้ง ส้มตำเราก็มีนะครับทุกคน แต่ยังไม่ได้มาตั้งเลย มีแต่โค้ก วันนี้อากาศดีครับทุกคน อันนี้แป้งเหลือจากเมื่อวานนี้นะครับ ก็เหลือไม่เยอะนะครับ ประมาณ2 โลได้ นะครับ วันนี้บรรยากาศดีครับวันนี้ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวมากนะครับ นี่เป็นหน้าร้านบ่าวพีนะครับ งามนะครับ ร้าน สะอาดอยู่บ่ครับพี่น้อง สะอาดอยู่ดอกนะครับ นี่ครับ ร้านเรา เดี๋ยวไปดูสาวเจนครับ สาวเจนทำอะไร สาวเจนเห็นยังน้อครับ อ๋อ สาวเจนกำลังล้างของอยู่นะครับ แต่ไม่เห็นคนนะครับ ตอนนี้สาวเจนกำลัง
สวัสดีค่ะ ฮะ
อันนี้ทำกับข้าวกินนะครับ อันนี้ก็ต้มเลือดอยู่นะครับ เลือดยังไม่เสร็จ อันนี้บ่าวพีก็จะทำ เมนูก็ ต้มแซ่บ ไส้อ่อนนะครับ แล้วก็ย่างไส้อ่อน อันนี้ก็จะเป็นไส้หมูนะครับ นี่ครับ อันนี้จะย่างนะครับ นี่เราก็จะย่างแล้วอันนี้ก็ จะต้มนะครับ ต้มแซ่บ สองเมนูมีอันนี้มีไส้ตันด้วย นี่เขาเรียกไส้ตันนะครับ
ไส้ตันไส้ตัน
นี่ครับสาวเจนจะเห็นยังกินครับ
จะแกงบะหมี่ค่ะ แกงขนุน
แกงหมักมี่มันเป็นยังไง
แต่ว่าไม่ใช่หมู
อ๋อ หมักมี่น้อย
อืม
หมักมี่บไดอึดปูหอยยามๆอยู่
ฮะ
ปูเราปลูกไว้เป็นหมากอยู่นะ
โอ้ยเอาสำเร็จรูปแล้วเนาะ สำเร็จรูปก็20 บาท
ครับทุกคนเดี๋ยวบ่าวพีก็ขอตัวทำกับข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยว สายๆนะครับเที่ยงเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งงิ่งๆ ให้บ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ